ค่ายทหาร จักรพรรดิเงาราตรี ข้าได้ยินมาว่าจักรพรรดิทรนงกับจักรพรรดิภูตผีตามชานเย่อเมื่อสองสามปีก่อน จนชานเย่อพ่ายแพ้และหนีถอยกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ เขาอาจจะหายดีแล้วยังไง อาการบาดเจ็บจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าคิดว่ามันหายกันได้ง่ายๆหรือไงยัยบ๊อง และถึงแม้ว่าเขาจะหายแล้วจริงๆ ไม่มีทางที่เขาจะกล้าปรากฏตัวขึ้นมาเพียงลำพังเช่นนี้ เว้นแต่เขาจะมีแผนบางอย่าง เจ้าปีศาจ เจ้าเป็นบุรุษหรือว่าสตรีกันแน่ นี่เป็นคำถามแรกที่เจ้าอยากรู้จากเขางั้นเหรอ พวกเจ้าไม่อยากรู้งั้นเหรอ หากว่าเขาจะตายอย่างน้อยข้าก็อยากจะรู้ว่าเขาเป็นบุรุษหรือว่าสตรี คำถามโคตรจะเสียเวลาเลยสหายข้า แล้วจะให้ถามว่าอะไรงั้นเหรอ เจ้ามาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ ดูเข้าสิ เขาทำท่าทางเจ้าเล่ห์ใส่เจ้า โดนเล่นงานไปจนอ่วมแต่ดันกลับมายืนต่อหน้าพวกเราโดยไม่กล่าวอะไร ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนว่าที่เทียนซู่จะสามารถปิดปราณของชานเย่อได้อย่างสมบูรณ์ หากว่าทำสำเร็จเราก็จะสามารถจัดการกับเจ้าคนทรยศนี่ได้ หนึ่งก้านธูป หนึ่งก้านธูปไม่นาน แต่ชานเย่อเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ การที่เขาปรากฏตัวขึ้นที่นี่หมายความว่าเขามีแผนการบางอย่าง เจ้าเกิดที่แดนดารา โตที่แดนดารา เจ้าได้รับการยอมรับจากกฎฟ้าสวรรค์แห่งแดนดารา และได้กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ช่วยมองย้อนดูตัวเองหน่อย บอกมาว่าเจ้าเป็นสตรีหรือบุรุษ ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะแบบนี้ มันจะบอกว่าเป็นบุรุษก็ได้ แต่เสียงแบบนี้สตรีก็ทำเหมือนกันยังไง รองผู้บัญชาการซู่นำเรื่องไปแจ้งกับหยางไค่เกี่ยวกับสถานการณ์ที่นี่ ตอนนี้ได้ส่งสารไปยังประมุขหยางแล้ว แต่ว่ายังไม่มีการตอบกลับมา เหมือนว่าเขาจะยุ่งอยู่ การต่อสู้ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ พวกเราไม่สามารถแทรกแซงได้ กลับค่ายของตนและจัดการทหารให้พร้อม และตั้งมาตรการป้องกันขั้นสูงสุด ปกป้องตนเองให้ได้มากที่สุด เฮ้อ ขอให้ยื้อเวลาเอาไว้จนกว่าเทียนชู่จะทำสำเร็จ ลูกธนูขึ้นสายเต็มเหยียด จำต้องยิงออกไป ลูกศรวิญญาณทะลวงจิต การต่อสู้ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่รุนแรงอย่างคาดไม่ถึง จุดหมึกนี่มันคืออะไรกัน พวกเจ้าช้าไปก้าวหนึ่งนะ นี่คือเคล็ดวิชาลับงั้นเหรอ นี่น่าจะเป็นความสามารถของชานเย่อในการสร้างภาพมายา มันดูไร้ประโยชน์ แต่มันเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมาก และนี่ก็คือวิธีแก้มัน บ้าเอ๊ย ลูกศรวิญญาณทะลวงจิต การเผชิญหน้ากับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สามคนพร้อมกันมันยากเกินไปจริงๆ ต้องหลีกเลี่ยง เคล็ดวิชาซ่อนตัวงั้นเหรอ หากเป็นสิ่งนี้บนแดนดาราไม่มีใครเทียบกับเขาได้ แม้ว่าจะสัมผัสได้ว่าเขาอยู่ใกล้ๆนี้แต่ไม่สามารถจับได้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหน ลมหายใจของแดนปีศาจมายาในที่สุดก็รู้ว่าทำไมชานเย่อต้องการปรากฏขึ้นตรงนี้และล่อพวกเราทั้งสามคนออกมา เพราะว่าชานเย่อต้องการเปิดเส้นทางระหว่างสองแดนขึ้นอีกครั้ง ชานเย่อเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของแดนดาราและมีเชื้อสายของปีศาจเช่นกัน เพราะการเชื่อมโยงทั้งสองสิ่งอยู่กับเขามันจึงไม่ต่างจากสะพานเชื่อมระหว่างแดนดาราและแดนปีศาจมายา บ้าเอ๊ย ทำไมสิ่งนั้นถึงต้องไปอยู่ในมือของเขาด้วย อู๋เหินเข้าไปที่นั่นแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือไม่ มาแล้ว อะไรออกมา ลมหายใจนี่มัน ปีศาจ ปีศาจเทวะข้ามแดนมาพร้อมกัน ทำไมพวกเขาถึงปรากฏขึ้นทันทีหลังจากที่ชานเย่อเปิดเส้นทางขึ้นมา เป็นไปได้ไหมว่าตลอดเวลาที่ชานเย่ออยู่แดนดาราเขาติดต่อกับปีศาจเทวะได้ จากคำกล่าวของหยางไค่ เจ้านี่แข็งแกร่งที่สุดในแดนปีศาจ หลังจากได้เห็นแล้วมันเป็นเรื่องจริง ลมหายใจของเขาอยู่ห่างจากปีศาจเทวะตนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด พวกข้ามาช้าไปหรือเปล่า มาได้เวลาพอดี นอกค่ายทหาร นังทรยศ ท่านหวง นี่เป็นเพราะข้าถูกบังคับ คิดว่าคำแก้ตัวจะทำให้เจ้ารอด ข้านั้นถูกควบคุมโดยผู้อื่น ข้าเองก็ไม่ได้อยากตาย หัวหน้าหวง ท่านสามารถฆ่าคนผู้นั้นเพื่อที่จะปลดปล่อยข้าผู้นี้ได้ ใครงั้นเหรอ เจ้าหยางไค่ เจ้าค่ะ มันประทับผนึกจิตวิญญาณไว้ที่ดวงจิตของข้า ทำให้ข้าต้องเชื่อฟังเขา คิดว่าข้าจะเชื่อไหม เจ้านั่นแหละที่ข้าจะฆ่าเป็นคนแรก ข้ากล่าวเรื่องจริง ข้าถูกบังคับให้ต้องเดินในเส้นทางนี้ หลู่เมิง เจ้าช่วยกล่าวให้ท่านหวงเข้าใจหน่อยได้ไหม นางบ้า ทำไมเจ้าถึงได้กล่าวอะไรไร้สาระออกมา นี่น่ะเหรอจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ได้ยินชื่อเสียงมานาน เช่นเดียวกัน เจ้านี่น่าจะจัดการยากที่สุดในหมู่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แดนดาราอยู่ในการครอบครองของเผ่าปีศาจของข้ามานานแล้ว หากว่ายอมข้า ข้าจะปล่อยให้มีชีวิตต่อไป แต่หากคิดจะสู้ เจ้าตายแน่ เลือกไม่ยากนี่ เข้าๆมาให้มันจบๆ ก็ถ้าหากเจ้ามีความสามารถนั้นจริง ก็แค่ฆ่าพวกข้าให้มันจบๆไปล่ะ แบบนี้เจ้าก็จะได้ดินแดนทั้งสองไปครอบครองแบบง่ายๆ อย่าดื้อรั้นให้มันมากนักเลย ข้าเกิดที่นี่ เติบโตที่นี่ และเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องปกป้องที่นี่ เช่นนั้นก็ไม่ต้องกล่าวอะไรต่อไปแล้ว ทำไมพวกปีศาจถึงได้กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง เหมือนพวกมันต้องการกระจายกำลังไปแต่ละทิศทางของแดนดารา ล่ามัน อย่าให้พวกมันทำสำเร็จ การปะทะเมื่อครู่นี่ น่าจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่กับปีศาจเทวะ กองทัพปีศาจมาที่นี่ แต่กองทัพของข้าเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว ตั้งขบวน โชคดีที่ค่ายกลยังอยู่ดี แม้ว่าจะได้รับผลกระทบเล็กน้อย แต่ซ่อมแซมได้ไม่ยาก ค่ายกลจักรามหามังกรก่อตัว ช่องว่างมิติเปิดออก เสียงลมดังกระทบซาบซ่า ภัยพิบัติกำลังมาเยือน ฆ่ามัน ช่องว่างระหว่างสองแดน ทางตะวันออกเฉียงใต้ รายงานท่านแม่ทัพ สถานการณ์ตอนนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบ ปีศาจนับแสนไม่ต่างกับอาหารเรียกน้ำย่อยของค่ายกลจักรามหามังกรที่เราได้ทำเอาไว้ ราชาปีศาจแรดอัสนี เจ้าเมืองฮั่วหนิว ขอเข้าพบขอรับ ปีศาจไม่ได้โง่ พวกมันคงไม่ได้มาเพื่อตายที่แดนดาราเฉยๆแน่ ให้เขาเข้ามา คารวะท่านแม่ทัพ มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่ากองทัพส่วนอื่นๆกำลังต่อสู้อย่างดุเดือด ข้าอยากจะถามว่าเมื่อไหร่เราจะต้องต่อสู้ เราต้องอยู่ที่นี่อีกนานเพียงใด เจ้าเมืองฮั่วหนิวผู้นี้ขอเป็นหัวหน้ากองทัพจือฆ่าพวกปีศาจเอง ทำไมเจ้าต้องรีบอยากจะออกไปสู้ขนาดนั้น เอ่อ ก็หากว่านายท่านอยู่ที่นี่ เขาคงพาพวกข้าบู๊เข้าไปฆ่าศัตรูให้ราบคาบ คงไม่รอเวลาและยืนดูเป็นผู้โง่เขลาเช่นนี้ ว่าไงนะ เปล่าๆ ไม่มีอะไร ท่านหูฝาดไปแล้ว บัดซบ ส่งคนไปคอยดูเขาไว้ อย่าให้เขาออกไปไหนตามอำเภอใจเด็ดขาด ขอรับ ท่านแม่ทัพ ไม่ต้องโกรธไปหรอก สิ่งที่ราชาปีศาจแรดอัสนีกล่าวนั้นเป็นความปรารถนาของกองทัพเราอยู่แล้ว กองทัพเหยาจางอยู่ด้านนอกภูเขา และต้องฆ่าศัตรูมากกว่าใครๆ ค่ายกลแตกแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม รายงานจากกองทัพเจียชื่อ จำนวนปีศาจข้างหน้ามีจำนวนประมาณหกแสนตนขอรับ หกแสน ดีละ ได้เวลายืดเส้นยืดสาย รับคำสั่ง กองทัพตู่เซี่ย กองทัพฮัวหนิว กองทัพเซียนหลงซาน ทำหน้าที่เป็นหัวกองทัพ ทัพนูเจียว ทัพเทียนหู ประกบซ้ายและขวา ทัพหลัวฮวาและทัพหลิงเช่ออยู่ตรงกลาง ทัพเทียนเฟิงประกบหลัง ฮ่าฮ่าฮ่า บิดาเจ้ามาแล้ว ทำการจู่โจมทัพปีศาจได้ อย่าให้เหลือแม้แต่ซาก ขบวนกองทัพจื่อ กองทัพพวกมนุษย์แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร มองหาอะไร ไอ้หน้าโง่ ตายง่ายเกิน นายท่านแข็งแกร่งยิ่งนัก รายงาน กองทัพจื่อเอาชนะปีศาจได้อย่างง่ายดายด้วยกองกำลังที่น้อยกว่า เยี่ยม กองทัพจื่อของข้าแข็งแกร่งสมศักดิ์ศรีของกองทัพต้นสายแห่งแดนดารา การทำงานในช่วงสิบปีของข้าที่ผ่านมานี้ช่างคุ้มค่า หยางไค่ไม่อยู่ ข้าก็จะกอบโกยความสุขมาไว้แต่ผู้เดียว ผู้บัญชาการมีอะไรตอบกลับมาหรือไม่ ยังไม่มี ในฐานะผู้บัญชาการของกองทัพ เขามักจะไม่ปรากฏตัว แม้แต่การต่อสู้ครั้งใหญ่ครั้งแรกของกองทัพจื่อเขาก็ไม่ปรากฏตัวออกมาเลยด้วยซ้ำ เมื่อเขากลับมาเมื่อไหร่ ขอให้ข้าได้ฟังคำดี ๆ จากเจ้าหน่อยเถอะ หากว่าไม่มี ข้าจะทำทุกอย่างแทนเขาหลังจากนี้ทั้งหมด ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา การโจมตีของข้าไม่ได้รับผลกระทบใด ๆ เลย เจ้าคิดว่าข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าข้าเป็นบุตรแห่งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่งั้นรึ ผิดแล้ว ขอโทษที่ปล่อยให้รอนาน หนีไปแล้ว พวกปีศาจเงานี่มันไวยิ่งนัก ลุงฉงฉี ท่านแม่ทัพ ข้าไม่เป็นไร ท่านแม่ทัพ มีข่าวจากผู้อาวุโสหลี มีปีศาจหายไปจากการสังเกตการณ์ คาดว่ามาทางแม่ทัพ พวกมันไปแล้วงั้นเหรอ จากการช่วยเหลือของผู้อาวุโสฉงฉี จัดการไปแล้วครึ่งก้าวปีศาจเทวะที่หายไปมีมากเท่าใด ห้าตนเป็นปีศาจเงาทั้งหมด พวกมันน่าจะต้องการลอบสังหารคนอย่างเงียบๆ พวกมันสัมผัสพบได้ยาก จักรพรรดิภูตผีปรากฏตรงนั้นได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าเขาต่อสู้กับปีศาจเทวะอยู่งั้นเหรอ ข้าจะไปตรวจสอบสถานการณ์ที่สนามรบ สิ่งนี้คือป้ายแห่งจักรพรรดิภูตผีต่างหาก รีบๆ ไป ระวังตัวด้วย เป็นเช่นไรบ้าง ปีศาจเงาอีกสี่ตนที่เหลือปรากฏตัวแล้ว มีเพียงผู้บัญชาการเหมาซิงกองทัพติงอู่เท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนอีกสามคน ปีศาจเงาไม่สามารถลอบจู่โจมพวกเขาได้ ไม่เป็นไร เมื่อนายท่านมาถึง สามารถให้ภูตไม้มูน่าช่วยรักษาผู้บัญชาการหม่าเซิงได้ เขาจะไม่อันตรายถึงชีวิตแน่ สถานการณ์โดยรวมได้รับการตัดสินแล้ว ไม่นานปีศาจหกแสนตนก็จะถูกกวาดล้างโดยสมบูรณ์ แต่เพราะว่าเอาชนะง่ายไปข้าเลยไม่ค่อยสบายใจมากเท่าไหร่ ชนะแล้ว เย้ รายงาน ศึกนี้เราเสียคนไปสามหมื่นในการเอาชนะปีศาจหกแสนตน แต่ว่ามีผู้บาดเจ็บไม่น้อย ต้องใช้เวลารักษาไม่น้อย ถือว่าไม่เลว การต่อสู้ครั้งแรกของกองทัพจื่อจบลงแล้ว แต่ว่าการต่อสู้ระหว่างแดนยังคงดำเนินการต่อไป ตอนนี้ค่ายกลจักรามหามังกรยังพอที่จะยื้อพวกปีศาจที่เข้าที่ข้ามผ่านมาช่องว่างมิติมาได้ แต่หากว่าพวกมันมีกำลังที่มากขึ้น พลังของค่ายกลก็จะลดน้อยลงและไม่สามารถต้านทานพวกปีศาจเอาไว้ได้อีก เมื่อถึงตอนนั้นหน่วยเฝ้าระวังด้านนอกจะต้องก้าวไปข้างหน้าเพื่อเผชิญหน้ากับปีศาจเพื่อกำจัดและสังหาร นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงคราม ค่ายทหารวันต่อมา ทำไมไม่ไปขอผู้อาวุโสหลีให้พวกปีศาจมาทางของเราอีก มาแค่สองแสนยังไม่คณามือของพวกข้าเลย อย่าคลั่งให้มากเกินไป แม้ว่าเจ้าจะยังเหลือแรงแต่ยังมีคนที่ต้องรักษาตัวไปดูแลและรอสำหรับการรบครั้งต่อไปซะ ช่องว่างมิติเกิดขึ้นบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ กองทัพอื่นที่เฝ้าระวังอยู่ด้านนอกก็บาดเจ็บกันไม่น้อย แล้วกองกำลังที่อยู่ในค่ายกลจักรมหามังกรล่ะ หากว่ายังเป็นเช่นนี้ต่อไป ค่ายกลจักรมหามังกรได้แตกสลายแน่ รายงาน มีการพบเห็นปีศาจหลายแสนปรากฏขึ้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ขอคำสั่งด้วยขอรับ ครึ่งวันต่อมา ตอนนี้กองกำลังปีศาจแสนตนรับมือยากกว่าสองแสนตนก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นเพราะการต่อสู้ที่ต่อเนื่อง แม้ว่าแรงใจของพวกเขาจะเหลือล้น แต่พลังงานไม่ได้คงกระพัน ตอนนี้ค่ายกลจักรมหามังกรน่าจะอยู่ได้อีกแค่สองวัน หากว่ามันค่ายกลถูกทำลายลง การต่อสู้ครั้งต่อไปเราจะลำบากไม่น้อย ตอนนี้เหลือเพียงเหล่ายอดฝีมือกองทัพสามหมื่นคนเท่านั้นที่ยังไหว และเขาเป็นไพ่ตายของกองกำลัง ตอนนี้ข้าไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย ต้องลงมืองั้นเหรอ ศิษย์น้อง นายท่านในที่สุดก็กลับมาแล้ว ข้าเพิ่งได้เห็นข้อความที่เจ้าส่งมาเลยรีบบึ่งมา จากสถานการณ์ที่ข้ามองดูแล้ว มันเทียบได้กับการต่อสู้เล็กๆกับปีศาจเมื่อสิบปีก่อน ท่านเห็นแล้วใช่ไหม ค่ายกลจักรมหามังกรอยู่ได้ไม่นานแล้ว และกองทัพของแดนดารากำลังจะหมดแรงแล้ว ข้าจะไปพบพวกเขาเอง ศิษย์น้องระวังตัวด้วย หยางไค่ ข้าจะเอาชีวิตเจ้า จะเอาชีวิตข้า หวังสูงเกินไปหรือเปล่า เพียงแค่การเคลื่อนไหวเดียว พวกเจ้าคิดว่าตนเองเป็นปีศาจที่โหดร้ายและเหี้ยมโหด จิตใจเต็มไปด้วยเจตจำนงแห่งการฆ่างั้นเหรอ วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็น ปีศาจของจริง